ท่าที่สิบห้าเป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตนแก้เมื่อยปลายมือปลายเท้าเป็นการบริหารส่วนเอวเข่าขาและคอ ท่าเตรียม นอนตะแคงเท้าสองข้างชิดกันลำตัวเหยียดตรงแขนข้างซ้ายเหยียดตรงขนานกับลำตัว มือคว่ำลงกับพื้นศีรษะหนุนต้นแขนซ้าย แขนข้างขวาเหยียดตรงคว่ำมือลงแนบลำตัว ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุดพร้อมกับยกศีรษะขึ้นให้มากที่สุดในลักษณะหน้าตรงและใช้มือข้างที่แนบลำตัวเลื่อนไปจับข้อเท้าข้างเดียวกับมือ เหนี่ยวข้อเท้าให้ยกขึ้นจนหัวเข่าแยกออกจากกันโดยให้แขนตึงกลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับปล่อยมือที่จับข้อเท้าหรือปลายเท้าลงช้าๆลดศีรษะลงกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิมโดยพลิกตะแคงขวาทำสลับกันซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง